นี่จ้าบรรยากาศตอนเช้านะคะน้ำตาปีแม่น้ำธรรมชาตินะคะ ฝนลงมาปรอยๆด้วยนะคะมีฝนปรอยๆลงมาด้วยนะคะเพื่อนๆนี่จ้าบรรยากาศตอนเช้านะคะ ฝนกำลังลงมานะคะวันนี้วันที่12นะคะ12นะคะบรรยากาศตอนนี้ตอนเช้ามันก็จะเป็นอย่างนี้เลยจ้าเพื่อนๆมากจริงๆเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อน แกตื่นเช้าตื่นก่อนพี่กันอีกนะคะ นี่เห็นไหมคะบรรยากาศวันนี้เพื่อนๆ แกตื่นเช้าตื่นก่อนพี่กันอีกนะคะ นี่เห็นไหมคะบรรยากาศวันนี้เพื่อนๆ แกตื่นเช้าตื่นก่อนพี่กันอีกนะคะ นี่เห็นไหมคะบรรยากาศวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่เช้านะคะ มี อันนี้คือตอนเช้านะบ้านพี่กันวันนี้เลยนะคะ บรรยากาศวันนี้ตอนเช้านะจ๊ะเพื่อนๆวันเพื่อน แกตื่นเช้าตื่นก่อนพี่กันอีกนะคะ นี่เห็นไหมคะบรรยากาศวันนี้ค่ะน้ำมันก็จะ สูงขึ้นมานะคะน้ำมันก็จะน้ำตาปีแม่น้ำธรรมชาตินะคะ ฝนกำลังตกโปรยๆนะคะฝนกำลังตกโปรยๆนะคะ นี่คือบรรยากาศณตอนนี้ที่บ้านพี่กันค่ะน้ำมันก็จะ สูงขึ้นมานะคะน้ำมันก็จะฝนลงมาปรอยๆด้วยนะคะมีฝนปรอยๆลงมาด้วยนะคะเพื่อนๆนี่จ้าบรรยากาศตอนเช้านะคะ ครึ้มมากเลยนะคะ น้ำในแม่น้ำก็สูงนะคะแม่น้ำตาปีนะคะอยู่หน้าบ้านพี่กันเลยนะคะแม่คะ อันนี้คือตอนเช้านะบ้านพี่กันวันนี้เลยนะคะ บรรยากาศวันนี้ตอนเช้านะจ๊ะเพื่อนๆวันนะคะเพื่อนๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลยนะคะและ ฝนก็ลงมาปรอยๆด้วยนะคะ พี่กันก็อยากจะ น่าจะ มีฝนอะไรแบบนี้เยอะเลยนะคะวันนี้มืดมากเลยนะคะเพื่อนๆมืดๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อนที่พี่กันจะกินกาแฟนะคะก่อนที่พี่กันจะกินกาแฟนะคะเพื่อนๆ ถ่ายคลิปบรรยากาศตอนเช้าวันนี้มาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะฝากรับชมคลิป ของพี่กันด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ ครึ้มมากเลยนะคะ น้ำในแม่น้ำก็สูงนะคะแม่น้ำตาปีนะคะอยู่หน้าบ้านพี่กันเลยนะคะแม่นะคะเพื่อนๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลยนะคะและ ฝนก็ลงมาปรอยๆด้วยนะคะ พี่กันก็อยากจะ น้ำตาปีแม่น้ำธรรมชาตินะคะ อันนี้คือตอนเช้านะบ้านพี่กันวันนี้เลยนะคะ บรรยากาศวันนี้ตอนเช้านะจ๊ะเพื่อนๆวันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมี เมฆ ครึ้ม นะคะ ตั้งแต่ลมวอยๆก็มาเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ นี่ในแม่น้ำนะคะแม่น้ำที่หน้าบ้านพี่กันณตอนนี้นะคะ ริมแม่น้ำที่หน้าบ้านพี่กันตอนนี้นะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆอากาศเช้านี้ที่บ้านพี่กันนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากๆเลยนะคะเพื่อนๆอากาศนะคะ น่าจะ มีฝนอะไรแบบนี้เยอะเลยนะคะวันนี้มืดมากเลยนะคะเพื่อนๆมืดๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆอากาศเช้านี้ที่บ้านพี่กันนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากๆเลยนะคะเพื่อนๆอากาศนะคะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมี เมฆ ครึ้ม นะคะ ตั้งแต่ ครึ้มมากเลยนะคะ น้ำในแม่น้ำก็สูงนะคะแม่น้ำตาปีนะคะอยู่หน้าบ้านพี่กันเลยนะคะแม่บ๊ายบาย ครึ้มมากเลยนะคะ น้ำในแม่น้ำก็สูงนะคะแม่น้ำตาปีนะคะอยู่หน้าบ้านพี่กันเลยนะคะแม่เพื่อนๆ แกตื่นเช้าตื่นก่อนพี่กันอีกนะคะ นี่เห็นไหมคะบรรยากาศวันนี้เพื่อนๆมาชมบรรยากาศตอนเช้าวันนี้บ้านพี่กันนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศเป็นแบบนี้เลยนะคะ บรรยากาศตอนนี้เลยนะคะบรรยากาศตอนเช้าวันนี้เลยท่วมสูงขึ้นมานะคะแต่ก็เป็นน้ำธรรมชาตินะคะ เป็นน้ำทะเลนะคะน้ำทะเลหนุนขึ้นมานะคะเป็นน้ำธรรมชาตินะคะ น้ำตาปีแม่น้ำธรรมชาตินะคะ ถ่ายคลิปบรรยากาศตอนเช้าวันนี้มาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะฝากรับชมคลิป ของพี่กันด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะฝนกำลังตกโปรยๆนะคะฝนกำลังตกโปรยๆนะคะ นี่คือบรรยากาศณตอนนี้ที่บ้านพี่กันเพื่อนๆ แกตื่นเช้าตื่นก่อนพี่กันอีกนะคะ นี่เห็นไหมคะบรรยากาศวันนี้ถ่ายคลิปบรรยากาศตอนเช้าวันนี้มาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะฝากรับชมคลิป ของพี่กันด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะนะคะเพื่อนๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลยนะคะและ ฝนก็ลงมาปรอยๆด้วยนะคะ พี่กันก็อยากจะ น้ำตาปีแม่น้ำธรรมชาตินะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆอากาศเช้านี้ที่บ้านพี่กันนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากๆเลยนะคะเพื่อนๆอากาศนะคะ ฝนกำลังลงมานะคะน้ำมันก็จะ สูงขึ้นมานะคะน้ำมันก็จะบายบาย เพื่อนๆมาชมบรรยากาศตอนเช้าวันนี้บ้านพี่กันนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศเป็นแบบนี้เลยนะคะ บรรยากาศตอนนี้เลยนะคะบรรยากาศตอนเช้าวันนี้เลย ของวันนี้เลยนะคะ พ่อเฒ่าก็นั่งดูบรรยากาศตอนเช้านะคะพ่อเฒ่าก็จะตื่นเช้ามากเลยนะคะลมวอยๆก็มาเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ นี่ในแม่น้ำนะคะแม่น้ำที่หน้าบ้านพี่กันณตอนนี้นะคะ ริมแม่น้ำที่หน้าบ้านพี่กันตอนนี้นะลมวอยๆก็มาเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ นี่ในแม่น้ำนะคะแม่น้ำที่หน้าบ้านพี่กันณตอนนี้นะคะ ริมแม่น้ำที่หน้าบ้านพี่กันตอนนี้นะลมวอยๆก็มาเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ นี่ในแม่น้ำนะคะแม่น้ำที่หน้าบ้านพี่กันณตอนนี้นะคะ ริมแม่น้ำที่หน้าบ้านพี่กันตอนนี้นะฝนกำลังตกโปรยๆนะคะฝนกำลังตกโปรยๆนะคะ นี่คือบรรยากาศณตอนนี้ที่บ้านพี่กันเพื่อนๆ แกตื่นเช้าตื่นก่อนพี่กันอีกนะคะ นี่เห็นไหมคะบรรยากาศวันนี้ ลมวอยๆก็มาเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ นี่ในแม่น้ำนะคะแม่น้ำที่หน้าบ้านพี่กันณตอนนี้นะคะ ริมแม่น้ำที่หน้าบ้านพี่กันตอนนี้นะฝนลงมาปรอยๆด้วยนะคะมีฝนปรอยๆลงมาด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่จ้าบรรยากาศตอนเช้านะคะฝนลงมาปรอยๆด้วยนะคะมีฝนปรอยๆลงมาด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่จ้าบรรยากาศตอนเช้านะคะท่วมสูงขึ้นมานะคะแต่ก็เป็นน้ำธรรมชาตินะคะ เป็นน้ำทะเลนะคะน้ำทะเลหนุนขึ้นมานะคะเป็นน้ำธรรมชาตินะคะ ของวันนี้เลยนะคะ พ่อเฒ่าก็นั่งดูบรรยากาศตอนเช้านะคะพ่อเฒ่าก็จะตื่นเช้ามากเลยนะคะมากจริงๆเลยนะคะ นี่ค่ะน้ำตาปีแม่น้ำธรรมชาตินะคะ แต่เช้าเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อากาศนะคะ ดูนะคะ นะคะ ฝนกำลังลงมานะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆอากาศเช้านี้ที่บ้านพี่กันนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากๆเลยนะคะเพื่อนๆอากาศนะคะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมี เมฆ ครึ้ม นะคะ ตั้งแต่นี้วันที่ 12 นะคะ 12 นะคะบรรยากาศตอนนี้ตอนเช้ามันก็จะเป็นอย่างนี้เลยจ้าเพื่อนๆค่ะ